สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำคอนเทนต์นะฮะลองซื้อของกินในไดร์ฟทรูนะครับร้านละ100 บาทเดี๋ยวเราจะไปซื้อหลายๆร้านนะฮะแล้วมาดูว่าร้านไหนเนี่ยจะให้ของกินกับเราคุ้มที่สุดนี่นะฮะ
ลองซื้อ
100 บาทกติกาคือไดร์ฟทรูเนี่ยก็คือจะต้องขับรถเข้าไปซื้อและห้ามลงจากรถนะฮะเดี๋ยวเราจะไปร้าน KFC McDonald's หรือว่าร้านไดร์ฟทรูอะไรที่กติกา
ที่มันมีอยู่อ่ะ
ใช่หรือว่า
ตลาดได้ไหม
ถ้าเป็นของกินข้างนอกจะต้องเป็นร้านที่จอดรถได้แล้วห้ามกีดขวางทางจราจรนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าแล้วมาดูครับว่าร้านไหนจะคุ้มที่สุดกดไลค์ให้พวกเราก่อนนะฮะแล้วไปดูกันไป เอาล่ะทุกคนตอนนี้นะครับเราก็จะไปทดสอบกันนะว่า100 บาทของร้านไดร์ฟทรูเนี่ยร้านไหนจะได้ของกินที่คุ้มกว่ากันไดร์ฟทรู100 บาทนะครับก็เดี๋ยวใครอยากกินอะไรมั่งก็บอกผมมาเลยนะครับร้านแรกที่เราจะเข้านะฮะก็คือ Amazon นะครับนี่ครับผมเฮ้ยหรือจะเข้า KFC เลย KFC ก่อนดีกว่าพี่เติ้ลเปิดหน่อยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อุ้ยก็คืองี้ครับ4คนมีตังค์อยู่100ครับแนะนำเมนูหน่อยครับก็คือเอาเมนู100อ่ะอันไหนที่มันได้ของเยอะๆคุ้มๆหน่อยครับ
มีสี่คนลูกค้ามีงบ100อย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ใช่
ชุดข้าวมื้อเที่ยงผู้พันไหมคะ99 บาท
มันได้อะไรมากครับ
ชุดข้าวผู้พันจะมีข้าวยำหนึ่งนะคะวิงแซ่บหนึ่งเป๊ปซี่หนึ่งค่ะแล้วก็มีมันจะมีเป็นชุดไก่ทอดอีกอะค่ะแล้วก็จะเป็นชุดเบอร์เกอร์อะค่ะ
อ๋อถ้าชุดไก่ทอดจะมีไก่ทอด1ชิ้น
ค่ะแล้วก็ชุดเบอร์เกอร์
chicken pop 7 ชิ้นเฟรนช์ฟราย1ที่แล้วก็เป๊ปซี่
ค่ะ ค่ะ
เอาไก่ครับชุดไก่ครับ
เป็นชุดไก่นะคะ
ครับผม
เอาเฟรนช์ฟราย up size เลยไหมคะ
มันตังไม่พอมี100เดียวครับ
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ
โอเคค่ะ99 บาทค่ะชำระเงินช่องถัดมาได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ
มี น้องถาม1 บาทอัพอะไรได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เลยนะฮะ
ค่ะ
โอเคครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับตรงนี้เลยหรือเปล่าครับสวัสดีครับ
ใช่คนพูดเมื่อกี้ป่ะครับ
มึงแย่งกูถามเนี่ย
100 บาทนะคะ
100 บาทครับ
ทอน100 บาทนะคะรับออเดอร์ช่องถัดไปได้เลย
ไม่
ครับ
เขาไม่แบบ
เงินทอน 100
ไปรีบไปรีบไปแฟนก็มาแล้ว
เงินทอน100 บาทเลยเหรอเขาบอก
คุณไปเตาะเขาอ่ะ เดี๋ยวเรารอสินค้าที่ช่องนี้นะครับเราจะยังไม่ดูของนะเดี๋ยวเราจะไปดูของกันที่บ้านเลยเราจะซื้อกันไปประมาณ60 ล้าน60 ล้าน60 ล้าน ไม่มีใครแก้มุกกันเลยเนี่ย
ร้านค้า
ร้าน
ไดทูของเรากติกาคือห้ามลงจากรถและรถห้ามกีดขวางทางจราจรทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน
นี่พี่เติ้ลก็เปิดแล้วก็ยืนขึ้นไปแล้วก็ตะโกน
เอาดิ
เปิดกระจกง่ายกว่าไหม
มาแล้วพี่เติ้ลอันนี้ทั้งรับจัดของแล้วก็ส่งเลยเหรอครับเก่งมากเลยครับขอบคุณนะครับโอเค
เฮ้ยอันนี้ก็ได้ถูกปะเนี่ยบาบาน่าบาบาบาลาอะไร
Ba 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 banana oh.
มาร้านต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าอเมซอนนะครับมาอีกแล้วร้านนี้เราเคยมาแล้วนะครับ
นี
นี่่สวัสดีครับทำไมยิ้มอะครับจำได้เหรอหรือจะ
ไม่ได้ค่ะ
จำไม่ได้อ๋อนึกว่าจำได้อะไร ซื้ออะไรแล้วน่าจะคุ้มสุด
เขาให้กดมึงไม่กดอ่ะสวัสดีครับ
เมนูน้ำถูกสุดนี่
เนี่ยเขาบอกให้กดสองเพื่อคุยไหมเขาไม่คุยกับเรานะ
ต้องกดเหรอ
ไม่ต้องกดก็ได้
ไม่ต้องก็ได้
พนักงานปวดหัวละ
เลอะเราอ่ะคือมีเงิน100ครับเจลลี่น้ำผึ้งเหรอ
ถ้า100ถ้าสองแก้วจะได้เป็นชานมเย็น
อยากได้น้ำ1อันแล้วก็มีขนมสัก1อันได้ไหมไม่ถ้าสมมติเราซื้อชาแก้วถูกสุดอะแบบ basic เลยจะ50
40 บาท
บาทใช่ไหมชานมเย็นเนี่ย
ใช่ค่ะ
ชานมเย็น50 บาทแล้วอีก50 บาทมีขนมขายไหม
ชาดำ40ค่ะลูกค้าคิงฮอน60ค่ะ
อ่ะ2อันนี้จะได้100พอดีใช่ไหมผมจ่ายก่อนเลย
เดี๋ยวเรารับเครื่องดื่มตรงนี้สักครู่นะคะ
โอเคครับผมก็ตอนนี้ก็ผ่านมาร้านที่2แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอาสัก6ร้านแล้วกันเนาะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป
อุ้ยแพงไปเยอะไปพี่โน
นี่นะคนเล่นมุก <laughs> นะคนเล่นมุก
เงียบเงียบ
6 ล้าน
เงียบ
ร้านค้า
อ๋อ
ช่วงนี้เขาจะพูดอะไรก็ได้ฐาน
ติ่งโป๊ะ
FC เขาเยอะ
น้อยใจอะสิ
อย่าไปขัด FC เขาเยอะช่วงนี้นี่ผมยังไม่ได้ปล่อยคลิปญี่ปุ่นไปนะครับถ้าผมปล่อยคลิปญี่ปุ่นไปเนี่ยคนอาจจะแบบไม่อยากให้มีพี่นุในเฟรมเลยอะไรอย่างงี้
มีแล้ว
แค่ insert ก็กินขาดแล้ว
ใช่ไหม
จริงใช่ใช่ใช่
A few moments later.
ชาดำเย็นนะครับ
มาแล้วสวัสดีครับนี่ครั้งที่แล้วผมซื้อกับคนนี้ใช่ไหมรวม100 บาทนะครับนี่ทุกคน100 บาทนะครับ
ไม่เคยเอ้ามีน้ำอีกแก
น้ำพอแล้วพี่เติ้ล
มันจะหกหรือเปล่า
เดี๋ยวไว้ข้างหน้าไว้ข้างหน้าดีกว่า
เอาวางไว้นะไว้นี่เลยค่ะร้านต่อไปจะไปร้านไหนดีคะ
เฮ้ย เฉียวเลยอะเฉียว
ร้านต่อไปเราจะไปแมคโดนัลล์
แมดโด
นี่
หรือไม่ก็สตาร์บัค
สตาร์บัคแพงๆเราจะมาดูกันว่า
100กินอะไรได้ใช่
ใช่
เอาล่ะทุกคนร้านต่อไปที่เราจะเข้านะครับเป็นแมคโดนัลล์โอเคเดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดูนะครับสวัสดีครับ
นี่ 99
สวัสดีค่ะ
พอดีอยากให้จัดชุด100 บาทให้หน่อยครับแบบว่าเอาแบบคุ้มๆครับ
เป็นเบอร์เกอร์หรือไก่ทอดดีคะ
เบอร์เกอร์ครับเป็นเบอร์เกอร์
ค่ะตอนนี้เบอร์เกอร์จะมีเซ็ต99 บาทได้เครื่องดื่มเฟรนช์ฟรายแล้วก็เบอร์เกอร์นะคะมีเบอร์เกอร์หมูปลาไก่เนื้อค่ะ
เอาเนื้อครับเนื้อ
ค่ะเป็นชีสเบอร์เกอร์นะคะ
ครับ
ค่ะเครื่องดื่มเป็นโค้กหรือว่าอะไรดีคะมีโค้กเป๊ปซี่โรสสไปร์น้ำแดงชามะนาวโอ
สไปซ์ครับโอเค
รายการเดียวนะคะ
โอเครายการเดียวครับมี100 บาทครับ
ค่ะ99 บาทหน้าต่างถัดมาได้เลย
ครับผมสวัสดีค่ะ นี่ครับ
นี่ก็คนพูดเมื่อกี้ใช่ไหม
ครับแล้วไปรอรับตรงนู้นนะฮะ
หน้าต่างถัดไปเลยค่ะ
เดี๋ยวจะเอาไปให้ผมใช่ไหม
ตรงหน้าต่างถัดไป
อ๋อโอเคครับผม
เขาเปลี่ยนคนแล้วนี่
เขาไม่เก็ตมุกอะ
มึงเอาเฟื่อมุกนี่มึงอะ
เดี๋ยวก่อนดีครับความรักก็เหมือนกล้องถ้าปรับมุมมองไม่ทันเขาก็เอาไป
ฮะ
เออช่างเถอะ
ไปช่างมันเถอะไป
ช่างเถอะ
อย่าไปไม่ได้รอของก่อน
นะ ว่าไอ้6 ล้านเมื่อกี้ยังจะหากูอีกนะ
มาเร็ว
ของผมใช่ไหมโอเค ขอบคุณครับโอ้ถุงใหญ่เลยนะอ่ะเอาไว้ข้างหลังก่อน
ครับ
นะครับอันนี้เป็นน้ำสไปซ์
โอ้โอ้โอ้
ตอนนี้เราได้3ร้านแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปร้านต่อไปเดี๋ยวดูว่าเป็นร้านอะไรครับ
A few moments later.
ร้านต่อไปครับทุกคนนี่ข้างหน้านะครับ Starbucks ไดร์ฟทรูเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า100จะกินอะไรใน Starbucks ได้บ้างครับผม เนี่ย
นี่อะไรอ่ะ
สวัสดีค่ะสปาโซโซยินดีให้บริการค่ะ
ขนม 55
สวัสดีครับ
วันนี้ทานเครื่องดื่มอะไรดีคะ
วันนี้มีเงิน100ครับมีเครื่องดื่มอะไรได้ไหมครับ
น้ำส้มวาเลนเซียไหมคะ
วิ
เท่าไหร่ครับผม
95 บาทค่ะ
อืม
95แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมแบบราคาไม่ถึง100ครับประมาณ100ครับมีเงิน100ครับ
เป็นช็อตเอสเปรสโซ่ไหมคะ ถ้าชอบกาแฟก็แนะนำเป็นช็อตเอสเปรสโซ่หนึ่งช็อตจะ95
ไม่เห็นไม่ต้องถ่าย
บาทเหมือนกันค่ะ
อันนี้มีไหมฮะครัวซองครีมอัลมอนด์นะครับ
ซองครีมอัลมอนด์วันนี้หมดแล้ว
หมดแล้วครัวซองเนยสดนะครับ
ครัวซองเนยสดตอนนี้ยังมีอยู่ค่ะ
น่าเป็นครัวซองเนยสดครับ
ครับ
ครัวซองเนยสดหนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็รับเนยกระเทียมด้วยนะคะ
ครับรับครับ
ค่ะ
95 บาทเหรอครับ
ถ้าเป็นครัวซองเนยสดจะ85 บาทค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ เดี๋ยวเชิญหน้าต่างถัดไปได้เลยนะคะ
นี่นะครับ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ขนมนะ
ไม่เห็นหน้าเขาหรอก
ราคาก็คือมันจะแพงนิดนึง สวัสดีครับ
ทั้งหมด 85 บาท
น้ำเปล่าก็ไม่ได้
เขาชื่อไอติม
น้ำเปล่าขวดละ 25 บาท
อ๋อ
เขาชื่อไอติม
เอาเจ้ารู้จักเขาเหรอ
รู้ถามว่าดิใช่เปล่า
ชื่อไอติมเหรอครับ
ไอติมค่ะ
ถึงว่า
ทำไมถึงว่าอะไร
จะละลายจะละลาย
อ๋อมันจะละลาย
15 บาทนะคะ
โอ้ย มันจะละลายเลยอ่ะ โอเค
ขนมได้แล้วค่ะ
ได้แล้วขอบคุณครับโอ้บริการไวทันใจมากเลยครับอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไว้
จ้าบาย
รีบรีบรีบไปอย่างงี้
เออเขาได้ยินนะเนี่ย
ไม่บอกว่าน่ารักดีครับ
เธอสวย
ตอนนี้นะครับเราผ่านไปแล้ว4ร้านนะ
ว้าเยอะนะคะ4 ล้าน
ยังเล่นอีกเหรอ
เฮ้ย ไม่ ก็หมายถึง4 ล้านค้า
4 ร้านค้า
โอ้ย่
ใช
สี่ร้าน
ร้านต่อไปครับชาตามือเดี๋ยวเรามาดูกันว่าชาตามือ100 บาทนะครับเขาจะมีขนมด้วยนะก็มีติ่มซำมาดูว่าเราจะได้กินอะไรสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้มีเงิน100 บาทครับจัดชุดได้ไหนครับ
อยากได้ทั้งน้ำด้วยขนมด้วย100 บาทมีไหมครับ
น้ำถูกสุดในเมนูอะไรครับ
มันเป็นเมนู original ค่ะ ลูกค้าราคา 45 บาทนะคะ
เอาเป็นโกโก้เย็น
โกโก้หวานเท่าไหร่คะ
หวานปกติครับ
ค่ะ
แล้วก็เหลือ55 บาทเนี่ย
ขนมไทยวันนี้จะเป็นจะมีบัวลอยอัญชันลูกเล็กกับ กล้วยบวชชีนะคะ
เอาเป็นบัวลอยมีไส้ขนมไทยอะครับ
บัวลอยมีไส้ขนมไทยราคา 50 บาทนะคะ
เพิ่ม
50 บาทก็ใช่ผมเหลือ55ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่แล้วอีก5 บาทซื้ออะไรได้ไหม
ไม่มีค่ะลูกค้า
อีก5 บาทไม่มีอะไรเลยนะนั้นผมเอาประมาณนี้แล้วกัน
ค่ะ ขนมไทยลูกค้ารับเป็นอะไรคะบัวลอยมีไส้ขนมไทยขนมไทยจะมีบัวลอยอัญชันลูกเล็กกับกล้วยบวชชีค่ะ
อ๋อแล้วขนมไทยนี่คือเลือกเอาว่า
มันเป็นเซตอะค่ะใช่ค่ะ
อันชันลูกเล็ก
อัญชันลูกเล็กนะคะ
อ่า
บัวลอยมีไส้มันจะได้ประมาณ5 ลูกอะค่ะลูกค้า
อ๋อแล้วก็รวมไปกับขนมไทยใช่ปะ
ใช่ค่ะขนมไทยก็จะเป็นบัวลอยอัญชันลูกเล็กกับกล้วยบวชชีอะค่ะ อยู่ที่ลูกค้าเลือกอะค่ะ
อ๋อ ผมเอากล้วยบวชชีดีกว่า
ได้ค่ะเป็นกล้วยบวชชีแทนนะคะ
ใช่ใช่ใช่อยากกินกล้วยก็พี่เติ้ลอยากกินกล้วยอ่ะ
ลูกค้าอันนี้ก็
เฮ้ย กูผิดอะไรเนี่ย
ค่ะ
โอเคครับ
สองรายการนะคะ
โอเครวมเป็นเท่าไหร่ครับ
95 บาทค่ะ
95โอเคครับ
ค่ะรอด้วยช่องถัดไปได้เลยนะคะ
ครับช่วงรอนี่มีมุกมีอะไรไหมมีคำคมไหม
สักหนึ่ง
คำ
โทมัสคุณมีคำคมมีอะไรไหมเดี๋ยว
มีคำคมครับ
โทมัสหนึ่งคำคม
ความรักก็เหมือนบัวลอย แต่ถ้าเธอใจลอย เพราะ
ฮะ95 บาทนี่ครับผม
ความรักก็เหมือนทรงผม ถ้าได้คนอย่างผม
อืม
รับรองจะติดใจ
เฮ้ย
ครับ มาแล้วเหรอโอ้ยเร็วมากเลยครับครับ
ว้าว
ความรักก็เหมือนโกโก้ครับ
โอ้โหเธอ
ต่อค่ะ
แล้ว
หวานเจี๊ยบ
โอ้โหเธอ หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
มีไหมฮะมีต่อไหม คิดไม่ออก
ครับ
พี่เติ้ล
เราต้องถามทุกร้านเลยไหมคะอย่างนี้
เฮ้ยความรักก็เหมือนโกโก้
โอ้โห เธอหวานเจี๊ยบ
โอ้เธอหวานเจี๊ยบ
ไม่น่าใช่อ่ะ
โอ้เธอหวานเจี๊ยบเฮ้ยเราได้กี่ร้านแล้วนะ5 ร้านแล้วนะ
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราจะกลับไปโซนบ้านเราละ เติ้ลอะไรนะตัดผมอะไรนะ
ตัดผมมีไดร์ฟทรูไหม
ฮะมันจะมีเหรอ
เออเราก็ยื่นหัวไปไงแล้วก็เขาก็ตัดนอกหน้าต่างไง
ฮะฮ่า
A few moments later.
ทุกคนตอนนี้นะครับเราเจอไดร์ฟทรูอีกร้านหนึ่งเดี๋ยวเราจะให้พิงค์คนซื้อเพราะว่าตอนนี้พิงค์คืออยู่ด้านนั้นไงก็ร้านนี้ก็ไดร์ฟทรูนะครับแล้วก็เราก็ไม่ได้ขีดขวางทางจราจรด้วยก็ตรงคอนเซ็ปต์เลยนะครับ
ฮะ ราคาเอ้ยราคาได้เริ่มต้น99
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ100
100ซื้อปลาเผาได้ไหมเอา 100พี่จัดให้หน่อยมีตังค์100เดียว
หนึ่งชุด เหมือน เรามีแค่100 เดียว
ใช่ใช่
100ได้อะไรบ้างคะ
เอ้า ก็ต้องได้ปลาหรือเปล่า
เพื่อได้ผักอะไรเพิ่มไหมอะไรอย่างเงี้ย
มีผักมีอะไรด้วยใช่ไหมพี่
ครับมีน้ำจิ้มครับ
นี
แถมเกลือให้ด้วยเขาบอก
่
เกลือเขามีอยู่แล้ว ของพี่นี่ถือว่าเป็นไดร์ฟทรูใช่ไหม
ได้เลย
ไม่ต้องลงรถนะ
ไม่ต้องลงก็ได้
โอเคครับมาแล้วครับผม
โอ
ใช่ค่ะ
้
ขอบคุณค่ะ
ครับ
100พอดีเหรอพี่เกณฑ์โอเคครับผม
ครับ ขอบคุณครับ
พี่แล้วปกติมีตัวเท่าไหร่มั่งเนี่ยพี่เผื่อคนดูมาซื้อตามก็มีใช่ไหม
120 กับ 100
120กับ100โอเค
ราคาไม่แพงค่ะได้ปลาตัวเท่านี้
ตัวเท่านี้ <laughs> ความรักก็เหมือนปลาเผาครับพี่เติ้ล
โอ้โห ถ้าไม่มีคนเอาเราก็จะโสด
เฮ้ยเหมือนจะมีร้านอะไรวะไดทูวะเดี๋ยวไปดูว่าอะไร
เฮ้ย
ไส้กรอกอีสาน
เฮ้ยไส้กรอกก่อนเหรอ
เดี๋ยวไปจอดตรงควันเปล่าเขารถนะ
พิงเจรจา
ไส้กรอกเท่าไหร่คะ 2 บาทค่ะลูกละ2 บาท100ก็50 ลูก
100 50 ลูกใช่ไหม100อะครับ
100
ได้ไหมใช่100
ไปจอด
ทุเรียน
หมอนทองจันทบุรี
พี่ครับสวัสดีครับพี่100กินทุเรียนได้ไหม
100กินทุเรียนได้ไหม
ได้ไหมได้ไหม มีลุ้นแป๊บนึงมีลุ้น เอาโอเค โอ้ยพีเตอร์ไม่กินทุเรียนด้วย
ใครบอกมึง ใครเป็นคนพูด
กูเหมือนกูจำได้อะเหมือนกูจำได้
ว่าเหม็นๆเลย
ผิดคนแล้ว
ผิดคน
ความรักก็เหมือนทุเรียน
จิ้งหรีดมาแล้วตอนเนี้ยจังหวะนี้
จะได้ชิ้นเดียวนะพี่
ได้พี่ได้
ร้อยเดียวชิ้นเดียวแล้วก็แถมกล่องนะครับ
เฮ้ยค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้ลดให้ด้วยแถมกล่องด้วยนะครับผม
ครับแถมให้ด้วยครับ
เฮ้ยแถมอุ้ย100ครับ
อันนี้มัน100กว่าบาทแล้ว129 บาทละแต่ลดให้ครับ
โอ้โห นี่100ใช่ไหมฮะ มาพร้อมกันเลยนี่ไส้กรอก100อ๋ออันนี้ทุเรียนก่อนนะครับทุเรียน100ขอบคุณครับพี่
รีบกลับบ้านรีบกลับบ้าน
เดี๋ยววนกลับบ้านแล้วนะถ้ากล้วยทอดตรงนั้นขายจะแวะ
A few moments later.
เฮ้ยกล้วยปิ้งกล้วยปิ้ง เอาไปเลย
สวัสดีครับ
คือมีเงิน100 บาทเนี่ยร้านนี้ซื้ออะไรได้บ้างครับ100เยอะเลยแล้วแบบเอาหลายๆอย่างรวมๆกันได้ไหม แต่ว่ามีกล้วยด้วยเพราะเพื่อนผมอยากกินกล้วยกล้วยนี่เท่าไหร่อ่ะ ก็60เอาเหลืออีก40ได้อะไรอะครับเอาน้ำไหม
น้ำให้สองเมนูเอาอะไรดี
อุ้ยน้ำได้2 แก้วเลยเหรอ
เอาชาครับ
แล้วอะไรแก้วนึง
เอา โบราณ
ร้านพี่ถือเป็นไดทูเนาะไม่ต้องลงจากรถก็ซื้อได้ใช่ไหมอ๋อถือเป็นไดทูนะครับอันนี้ยืนยันจากเจ้าของร้านนะฮะก็เป็นไดทูกล้วยปิ้งก็มาซื้อกันได้นี่อยู่เส้นสันกำแพงสายใหม่
A few minutes later.
โอ้ได้2 แก้วเลยนะ
นี่โบราณกับ เรียบร้อยหกใส่ผมต้องเป็นของผมนะ
ไป เดี๋ยว ไปครับผมเดี๋ยวไปดูกันที่บ้านครับว่าร้านไหนจะได้คุ้มกว่ากันไปวาร์ปไปที่บ้านเลย โอเคครับทุกคนมาดูกันครับผม
ครับ
ว่าของที่เราได้มาเนี่ย100 บาทอันนี้พี่นุหมดไปทั้งหมด900 บาทเลยนะครับน้อยน้อยกว่าคอนเทนต์อื่นมากนะ คอนเทนต์นี้ลงทุนไม่เยอะแล้วมาดูครับว่า100กับ9ล้านเนี่ย ร้านไหนจะคุ้มที่สุด
9 ร้านนี่ภาษาไทยเราต้องถูกด้วย9 ร้าน9 ร้านค้า ถ้าเป็นร้านนี่ล้านล้านบาทล้าน
โอเคเข้าใจ
ครับ
ร้านแรกครับ KFC
ร้านแรก
ร้านแรก
ได้อ่ะ
ร้านแรกครับ KFC นะครับ KFC มาดูตรงนี้เลยKFC เราหมดไปเท่าไหร่นะครับ
99
99 เลยนะเหลือ1 บาทมาดูว่า KFC นะอย่าพึ่งตี้รีวิวก่อน KFC เนี่ยเราได้ไก่มาโอ้ What อันดับแรกเลยเราได้น้ำแก้วก่อน
ครับ
เป๊ปซี่แก้วหนึ่งเราได้เฟรนช์ฟรายขนาดเล็กแล้วก็ได้ไก่ชิ้นใหญ่มาแล้วก็ไก่ชิ้นเล็ก
ไก่กรอบกับไก่ป๊อป
ไก่กรอบไก่กรอบไก่ป๊อปก็พี่นุว่าเอาจริงถ้าถามพี่นุ99
ครับ
บาทสำหรับ KFC เนี่ย
นี่มีป่ะ
ได้เยอะเลยนะนี่นะครับ KFC ก็ได้เยอะอยู่นะ
เยอะเยอะเยอะ
ลองชิมก่อน
เนี่ยคุณเนี่ยไม่เรียกอยู่แล้ว
น้ำแบบเป๊ปซี่
อืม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 
โอ้ยติดคอ
อันที่สอง
KFC นะครับใครคิดว่า KFC คุ้มคอมเมนต์มานะครับร้านที่2นะครับร้านที่2เป็น Amazon
อเมซอน
เป็น Amazon ไดทู
ครับ
Amazon แล้ว Amazon แล้วมึงจะไปวนอยู่กับ
อ๋อ
KFC อยู่ Amazon ไดทูครับ Amazon เนี่ยหมดไปเท่าไหร่นะ100พอดีเหรอชา40 บาทใช่ไหมชาดำ40 บาทชาดาดาดา
โบราณมากเลย
ไม่แล้วมีมุกอะไรไหมอ่ะ
ไม่มี
คุณเนี่ยโบราณอย่างเดียวเลย
ไม่มี
มุกเขาเดี๋ยวนี้เขาย้อนยุคเขาวินเทจ
โอเค
ขนม60นี
เฮ้ย่ อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
เฮ้ยขนมได้6ชิ้นเลยนะ
9
ขนมชื่อครีมฮอนนมสดนะครับ60 40ไม่แพงนะไม่แพงเดี๋ยวมันจะอิ่มเดี๋ยวมันไม่ครบ9อย่างเดี๋ยวกินทีเดียวนี่ก็อเมซอนเนี่ยน้ำเนี่ยเขาจะราคา40 45 50 55 อะไรอย่างนี้นะครับแต่เนี่ย40
ครับ
บาทเป็นชาดำแล้วก็ขนม60 บาทประมาณนี้ร้านต่อไปนะครับเป็น
แมคโดนัลด์
แมคโดนัลล์นะครับแม็กเนี่ย
เฮ้ยแม็กก็มีน้ำเหรอ
แม็กได้น้ำนะครับน้ำ1แก้วนี่สั่งสไปซ์มาแล้วก็
ครับ เป็นฟราย
เฟรนช์ฟรายเนี่ยขนาดพอๆกันปะหรือแม็กได้เยอะกว่าวะ
พอๆกัน พอๆกัน
แม็กพอๆกันนะแม็กกับ KFC พอๆกันเฟรนช์ฟรายเนี่ยแล้วก็เป็นเบอร์เกอร์
แฮมเบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์เนื้อด้วย
เกินเนื้อนะ
เบอร์เกอร์ครับนี่99 บาทเท่ากับ KFC เลยดิโอ้วัดกันเลยเนี่ยวัดกันเลยเนี่ย KFC กับแม็กวัดกันเลยนะร้านไหนจ้างผมจะเชียร์เยอะกว่าแต่ยังไม่มีร้านไหนจ้าง99 บาทแล้วร้านต่อไปครับร้านนี้ก็หาของกินยากเหลือเกิน
แล้วมึงจะแดกอะไรล่ะ
ได้
ไม่มันของกินเขาเยอะแต่งบเราไม่ถึง
งบถึงเราอยากจะได้คุ้มที่สุด
เราได้มา1ถุงน้ำมีน้ำส้มประมาณราคาเท่าไหร่จำไม่ได้แล้ว80 90นี่แหละ
ใช่ใช่
แต่ว่าเราเลือกที่จะเอาเป็นของกินดีกว่านะครับซาบักหมดไปเท่าไหร่นะ85เหลือตังค์เยอะนะนี่ที่เขาให้นะครับเนยกับแยม
butter ครับ
เราได้เนยกับแยมก็ที่สำคัญนะครับเราได้ตัวนี้มาครัวซองทำให้มันฟูๆหน่อยมันแบนใช่ไหมนี่ทุกคนเราได้เป็นครัวซองแล้วก็พวกเนยกับแยมสตรอเบอรี่นะครับในราคา85
เจ้า
บาท
85 บาท
จริงๆ100มันอาจจะมีขนมกับน้ำรวมกันได้ที่เพื่อนบอกนะแต่พี่นุสั่งครัวซองไปแล้วนะครับโอเค85
ใช่
บาทร้านต่อไปนะครับ
ชา ตรามือ
ร้านต่อไปนะครับ
ตรามือ
ชาตามืออันนี้หมดเท่าไหร่นะ95 บาทได้ชาแก้วโกโก้เย็นนะครับแล้วก็อันนี้เป็นขนมบัวลอย
บัวลอยใส่บัวลอย
กล้วยบวชชีนะครับอันนี้เลยก็หมดไป95 บาทก็ได้2อย่างนะได้น้ำด้วยโอเคสำหรับชาตามือก็มีจริงๆมีติ่มซำด้วยนะชาตา
ครับ
ช้าตามช้า
อันนี้อีนั่งกับคนเหนือ
มือนะครับ
ชาตามือ
ชาตามือแหมเริ่มใช่ไหม
เริ่มปันแหละชาตามือน่ะ
นะครับ
กูชอบอ่ะ
สำหรับชาตามือก็มีน้ำให้เลือกนะครับแต่ว่าราคาเริ่มต้นเขาจะ45 บาทนะครับ
40
45เขาขึ้นราคาแล้วป้ายยังไม่เปลี่ยน
กูผิด
ร้านต่อไปนะครับ
ไดทูบ้าน
เริ่มเป็นแบบไดทูแต่จอดรถซื้อได้ถามเขาแล้ว
ใช่ปลา
ปลาเผา
เผา
นี่ปลาเผาเนี่ยก็จะได้ปลาตัวหนึ่งเลยไปผักนะครับผักเยอะเลยโหระพานี่โหระพาเนี่ยพี่นุ้จะบอกว่าเอาเงี้ยไปปักดินนี่เติบโต
ครับ ไปดูตรงนั้น
เอาไปขายได้อีกแล้วก็สร้างรายได้ได้ด้วยนะฮะ
ไม่ใช่พีเตอร์เริ่มทำแล้ว
แล้วก็ได้น้ำจิ้มซีฟู้ด
โอ้ยน่าจะแซ่บแล้วเนี่ย
นี่ได้เยอะเลยนะครับโอเคสำหรับปลาเผาก็100 บาทพอดีเนาะ
ปิ๊ง
และต่อไปครับ อันนี้ลูกเหลืออาจจะไม่ครบนะเหลืออาจจะไม่ครบนิดหน่อยพอดีมีคนแอบกิน
ทิ้ง
<laughs> โอเคสำหรับไส้กรอก100 บาท
100 บาท
100 บาทนะครับตอนนี้ก็จอดรถซื้อถือว่าไดทูเหมือนกัน
ลูกละ 2 บาท ได้
ไม่ต้องลงจากรถนะฮะก็จะได้ไส้กรอกเขาบอกลูก2 บาทใช่ป่ะก็ 50 ลูกแล้วก็ได้ผักเยอะนะ
2 บาท ขิง
ผักก็มีขิงอีกนะครับขิงแล้วก็พริกเนี่ยไปตำน้ำพริกได้อีก
เนี่ยเอาไปปลูกได้ ครับ
โอเคใครคิดว่าไส้กรอกคุ้มก็คอมเมนต์มาร้านต่อไปอาจจะเป็นของโปรดของใครหลายคนแต่ไม่ใช่พี่เติ้ล
คุ้ม อะไรเย่อะไรวะ
<laughs> อันนี้นะครับเป็นทุเรียน
ทุเรียนจันทร์
หมอนทองจันทบุรีเลยนะ นี
ผมด่มก็รู้แล้วว่าใช่บ้านผมหรือเปล่า
แต่เดี๋ยวรีบปิดครับพี่เติ้ลแพ้ทุเรียนครับเข้าใจกูเข้าใจเพราะ
จำผิดคนแล้ว
กูแพ้กลิ่นบุหรี่กูไม่อยากอยู่ใกล้เลยออกไปก่อนไหมจะรีวิวเสร็จแล้ว
<laughs>
นี่ครับทุเรียน100 บาทนะพี่ก็บอกว่าพิเศษให้ด้วยนะก็ร้านทุเรียนเนี่ยเป็นร้านทุเรียนแกะเขาก็เหมือนแบบราคาก็ อาจจะพิเศษให้ได้นะครับ ก็เขาจะเขียนเกินๆไว้นิดนึง <laughs> ล้อเล่นนะครับขอบคุณด้วยนะครับร้านสุดท้ายที่เราไปซื้อกันนะครับก็เป็นร้านกล้วยปิ้งอันนี้ก็มันบดนะครับอันนี้30
มันบดมันปิ้งมันปิ้ง
บาทนะ
นี่เขา
แล้วก็อันนี้30 บาท
มีน้ำ
แถมมะพร้าวกับน้ำเชื่อมมาด้วยนะครับแล้วเหลือ40
ใช่
บาทได้น้ำอีก2แก้ว
ไม่ใช่ค่ะ อันนี้คือเขาบอกว่า
อันนี้
50 บาทรวมกัน อันนี้ก็เลยเป็น 50
อ๋อนี่2อัน50 บาท
ครับ
นะครับอันนี้ก็เลย2อัน50 บาท
แก้วละ25 บาท
100 บาท โอเค โอเคครับทุกคนตอนนี้พี่นุ๊กก็รีวิวไปทั้งหมด9ร้านค้านะฮะผมไม่อยากเล่น9ร้านเดี๋ยวมาอีกอ่ะ
9 ร้าน
จะให้พี่เติ้ลเนี่ยเอาเลือกก่อนว่าถ้า100 บาทเนี่ยพี่เติ้ลเลือกร้านไหนถ้ามีเงิน100อ่ะ
ครับ ถ้า100ว่าอันนี้คุ้มนะ
ไอเนี่ยนะ
ถ้าเปลี่ยนอันนี้แล้วเป็นอันนี้อีกอะเราได้น้ำได้กล้วยกล้วยกินอยู่แล้วไง
แต่บางคนอาจจะไม่อยากกินกล้วยนะ โอเค พิงค์มาเลือกหน่อย100พิงค์100สำหรับพิงค์พิงค์คิดว่าพิงค์เอาไหน
KFC
มันก็
แต่ปลาเผาก็ได้เยอะไงว่ากินได้หลายคนด้วย100อ่ะ
100เราเลือกอะไร ปลาเผา นะครับพิงค์คิดว่าปลาเผาคุ้มที่สุดตากล้องอ่ะ
ตากล้องชอบปลาเผาครับ
ปลาเผาเขาเลือกไปแล้ว
KFC ครับ
กล้องว่า KFC
KFC ครับ
100ก็ถือว่ามันได้นะ
เยอะนะครับ
ปลาเผาเนี่ยถ้าเกิดว่ากินแล้วติดคอก็ซดน้ำจิ้ม สำหรับพี่นุเนี่ยถ้าสมมติปลาเผาเลือกไปแล้ว KFC เลือกไปแล้วแต่จริงๆสมมติถ้ายังไม่มีใครเลือกเนี่ยพี่นุอาจจะ KFC เพราะว่ามันได้หลายๆอย่าง
ได้ไก่ไหม
นะครับแต่ว่าถ้าเลือกไปแล้วพี่นุขอทุเรียน ใครเลือกอะไรก็วันนี้ก็กินอันนั้นนะครับ
เห็นไหม
ใครเลือกล้อหยอกหยอกหยอกโอเคครับทุกคนแล้วท่านผู้ชมทางบ้านล่ะครับคิดว่า100 บาทเนี่ย ซื้ออะไรเดี๋ยวนี่ยัง แล้วท่านผู้ชมทางบ้านคิดว่า100 บาทเนี่ยอันไหนคุ้มสุดนะครับที่วางอยู่ตรงนี้นะอันไหนคุ้มสุดสำหรับท่านผู้ชมทางบ้านแล้วก็ยังมีร้านไหนอีกไหมที่เราไม่ได้ไปซื้อแล้ว100 บาทมันจะคุ้มนะครับช่วยคอมเมนต์มาทีนะสำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยวพวกเราจะขอกินกันก่อนนะได้กินแล้วนะฮะแล้วก็อยากให้ทำคอนเทนต์อะไรคอมเมนต์เข้ามาข้างล่างด้วยนะครับโอเคและขอบคุณสมาชิก VIP เลยขึ้นชื่อเลยขึ้นชื่อเลยโอ้โหเดี๋ยวเราจะมีของรางวัลพิเศษให้สมาชิก VIP ด้วยนะครับ
ครับ
สำหรับคลิปนี้น่าจะมีเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ครับ
พวกเรากิน
เฮ้ยกินฮะเอาอะไรวะ